ป้าครับ ป้า โอ๊ย เอ้ย คิดว่าทางเดินเป็นของตัวเองหรือไง คนจะเดิน
พี่ทำแบบนั้นกับคนแก่ได้ไง
เดินเกะกะขวางทางแทนที่ลูกหลาน จะดูแล แต่กลับให้คนหูหนวกมาเป็นภาระของคนอื่นอย่างนี้
แบบนี้ไง บีถึงอยากเลิกกับพี่ พี่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเลย
แล้วพี่จะเดือดร้อนโวยวายทำไม ป้าครับ ป้าครับ ป้าครับขอทางหน่อยครับเดี๋ยวผมจะรีบไป ป้าครับ ป้า ป้าครับ ป้า โอ๊ย เอ้ย คิดว่าทางเดินเป็นของตัวเองหรือไง คนจะเดิน แล้วเนี่ยเห็นไหม ดอกผมอะ เสียหมดละ แล้วใครจะรับผิดชอบ กวนผมหรือเปล่าเนี่ย เรียกก็ไม่ได้ยินหูหนวกหรือเปล่า เกะกะ บี จะรีบไปไหนอะครับ พี่ขอโทษนะ เนี่ย พี่รู้ว่าบีอะชอบดอกไม้พี่ก็เลยไปซื้อดอกไม้สวยๆ ให้กับคนสวยของพี่ไงคะอ่ะ รับไว้
พี่เจ เรื่องที่บีจะพาพี่ไปเจอพ่อกับแม่วันนี้ ยกเลิกไปก่อนนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับบี เกิดอะไรขึ้นไหนลองบอกพี่สิ
พอเถอะบีขอตัวนะคะ
บี เป็นอะไรคะ บอกพี่สิ หรือว่า บีโกรธพี่ที่พี่มาสาย ที่พี่มาสายอะบี มันก็เป็นเพราะยายป้านั่น เดินเกะกะขวางทางพี่อยู่ได้ พี่ก็เลยมาช้าไงคะบี น่าบี วันนี้เรามีนัดไม่ใช่เหรอครับ วันนี้บีอะจะพาพี่ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของบีไง แล้ววันนี้ เราจะคุยเรื่องแต่งงานกัน ไปสายละ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รอนานไป
แต่งงาน แต่งงานงั้นเหรอ มันคงไม่มีวันนั้นแล้วล่ะพี่เจ
ทำไมล่ะบี พี่มาสายแค่ครั้งเดียว มันเป็นความผิดของพี่เหรอ มันเป็นความผิดของป้านั่นต่างหาก
บีไม่ได้โกรธที่พี่เจมาสายเลยนะ แต่บีรับไม่ได้ ที่พี่เจเป็นคนโมโหร้ายแบบนั้นน่ะ พี่ดูนี่ คลิปที่เขาแชร์กัน เอ้า วิวส่งอะไรมาเนี่ย พี่เจ พี่ทำแบบนั้นกับคนแก่ได้ไง
แล้วบีจะไปสนใจทำไม เดินเกะกะขวางทาง แทนที่ลูกหลาน จะดูแล แต่กลับให้คนหูหนวกมาเป็นภาระของคนอื่นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ได้ไง
แบบนี้ไง บีถึงอยากเลิกกับพี่ พี่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเลย
แล้วบีจะเดือดร้อนโวยวายทำไม พี่ไม่เข้าใจ
ก็ป้าคนนั้นอะ คือแม่ของบีไงล่ะพี่เจ
แม่บีเหรอ
ใช่ แม่ของบีเอง ฮัลโหลค่ะแม่
จ้าบี แม่จะถามบีว่าแฟนของบีอะ ชอบทานอะไร อาหารประเภทไหนอะลูกแม่จะได้ไปซื้อมาเตรียมไว้ก่อนนะลูก
แม่คะ ไม่เห็นต้องยุ่งยากขนาดนั้นเลยค่ะแม่
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูก ว่าที่ลูกเขยแม่จะมาทั้งทีอะ แม่ต้องเตรียมต้อนรับเขาอย่างดีน นะลูกนะ
ขอบคุณมากนะคะแม่ พี่เจเขาชอบกินแกงเขียวหวานนะคะแม่
แกงเขียวหวาน งั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อร้านพี่เพนในตลาดอะลูก เจ้าเนี่ยเขาอร่อย แล้วก็แม่จะซื้อผลไม้มาสักสองสามอย่างนะลูกเนาะ
ได้เลยค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากนะคะ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
จ้า
เออ บีบี พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้นะครับบี พี่ขอโทษ พี่ขอโทษบี พี่ไม่รู้เป็นแม่ของบีอ่ะ ยกโทษยกโทษให้พี่นะบี
ถึงจะไม่ใช่แม่ของบี หรือแม่ของใครอ่ะ พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น ถ้าเป็นแม่ของพี่เจอแบบนั้นอ่ะ พี่จะรู้สึกยังไง
บีบีพี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะครับ บีขอโทษให้พี่นะ
บีขอตัวไปรับแม่ก่อนนะคะ แล้วพี่เจ ไม่ต้องตามบีมาอีก
บี บี โถ่ยพี่แจงครับ สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดพี่แจงโทรเรียกเจมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
เจ ช่วงนี้เจงดเข้าบริษัทสักพักนะ พี่ไม่อยากให้ใครเห็นอะว่าเจทำงานที่นี่อะ
หมายความว่าไงครับพี่แจง
ก็หมายความตามที่พี่พูดนั่นแหละ
นี่พี่แจงจะพักงานเจเรื่องอะไรอะครับ
เจ นี่เจยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าเจทำอะไรลงไปอะคลิปที่เจทำพฤติกรรมไม่ดีกับป้า คนแถวนั้นเขาเห็นน่ะ เขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดีย คลิปนั้นน่ะ มันส่งผลกระทบกับบริษัทเรามากเลยนะเจ พี่เนี่ย ต้องไปเคลียร์กับคุณพิชัย คุณพิชัยอ่ะเขาเห็นคลิป เขารับไม่ได้กับสิ่งที่เจทำเนี่ย คุณพิชัยอ่ะเขาจะขอยกเลิกสัญญากับบริษัทของเรา ทีนี้เจรู้หรือยัง เข้าใจหรือยัง ว่าสิ่งที่เจทำอ่ะ มันกระทบกับใครบ้าง
พี่แจงครับ ผมขอโทษนะครับพี่แจง เมตตาผมเลยนะครับพี่แจง ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่แจง ขอโทษนะครับ ขอโทษนะพี่แจง
พี่ก็เมตตาเจแล้วนะ หรือว่าเจจะให้พี่ไล่เจออกล่ะ
พี่แจง พี่แจงครับ ฟังผมก่อน แฟนก็บอกเลิก งานก็ยังมาโดนพักอีก อะไรวะเนี่ย โถ่ย